ต่อไปนะคะ เขาจะพาเราไปดู ห้องคิตตี้รถเลยค่ะ ไปดูห้องคิตตี้นะคะ เฮ้ย น่าสนใจมาก เฮ้ย น่ารักมาก ให้ดูนี่ ว้าวかわいい。入っていいですか？น่ารักมาก เฮ้ย น่ารักมาก ห้องคิตตี้นะคะ มีทั้งหมด 8 ห้องนะคะ อันนี้เป็น type 1โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยตาย นี่ฉันไม่ออกจากห้องน้ำ โอ้ย น่ารักอ่ะ มาเห็นตัวเองด้วย แก้วยังเป็นคิตตี้เลยอ่ะ น่ารักมาก อ่างก็เป็นสีชมพู ใครสนใจมาได้นะคะ มีแค่ 8 ห้องเท่านั้นเด้อ เจ้าหน้าที่เขาวิ่งหนีไปแล้วอะ เป็นอะไรไม่ออกกล้อง นี่นะคะ อันนี้เอากลับบ้านได้ นี่ถ้วยชามอะไรอย่างงี้ก็เป็นคิตตี้หมดเลย และตุ๊กตาที่อยู่บนเตียงนะคะ เขาให้เอากลับบ้านได้นะ น่ารักเชียเป็นตุ๊กตาที่เป็นของที่นี่นะคะ มีตราของที่นี่ด้วย